ล่าสุด เจ็ด ตุลาคม หกสิบหก ข่าวดีเตรียมเคาะมาตรการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ปลายเดือนนี้รู้ผลได้รับเงินแน่นอนรอเลยสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้เกาะติดสำหรับการแจกเงินจากทางรัฐบาลล่าสุดนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมีข้อมูลเพิ่มเติมมาฝากทุกท่าน มีการเตรียมข้อมาตรการแล้วนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
ท่านนายกเป็นประธานแล้วสี่คณะไปทำงานมา แล้วประมาณสามสัปดาห์สามสัปดาห์เขาจะไปประชุมโน่นนี่นั่นอะไรกัน แล้วต้องได้ข้อสรุปให้เสร็จนะสี่คณะเนี่ยทุกๆอย่างที่คนถามมาเนี่ยเสร็จประมาณตุลาเนี่ย ตุลาเนี่ยปลายตุลานี้ต้องเสร็จเพื่อเสนอนายกในการเคาะแล้วก็เดินหน้าโครงการนี้ต่อมิฉะนั้นแล้วตอนนี้ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้นมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหรือเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นรอฟังข่าวแล้วกันเดี๋ยวผมมาสรุปง่ายๆสั้นๆ
ยืนยันแล้วชัดเจนเงินวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้รับกันแน่นอนรอได้เลย ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีข่าวสารนะคะจากทางพรรคเพื่อไทยวอนคนค้านฟังเสียงประชาชนปมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เพื่อไทยชี้นะคะรับฟังข้อเสนอแนะเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท วอนคนค้านจะรับฟังเสียงประชาชนด้วย แต่สำหรับการลงพื้นที่มีแต่ตั้งคำถามเมื่อไหร่จะได้เงินหมื่น ยันต้องกระตุ้นพื้นฐานเศรษฐกิจให้แข็งแรง ผลสำรวจของมหอการค้าไทยพบประชาชนส่วนใหญ่ เจ็ดสิบหกจุดสี่ จะใช้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท และเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ซึ่งล่าสุดนะคะก็ มีการลงพื้นที่นะคะ และก็มีข่าวสารนะคะว่ารับทราบถึงข้อคิดจากหลายฝ่ายเกี่ยวกับโครงการกระเป๋าเงินดิจิทัลหรือเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมีทั้งบวกและมีทั้งทางลบจากทั้งนักวิชาการบางส่วนจึงขอทำความเข้าใจดังนี้ สำหรับที่มาของการออกนโยบายดังกล่าวมาจากการที่พรรคเพื่อไทยได้ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน คนหาเช้ากินค่ำและพี่น้องเกษตรกรต่างต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก จากปัญหาที่สะสมมาตลอดระยะเวลาหลายปี โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ทำให้ชีวิตของพี่น้องประชาชนสะดุดจนติดลบ จนทำให้หนี้ครัวเรือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พุ่งขึ้น สิบ เท่าจากปี ห้าสิบสาม และในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงโควิด จนมาถึงปัจจุบัน หนี้ที่เพิ่มขึ้นเพราะประชาชนอ่อนแอเปราะบาง เป็นที่มาของการลดรายจ่าย สอง จากการประเมินของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยล่าสุดพบว่าโครงการดังกล่าวจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ สองถึงสาม รอบ คิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ หนึ่งถึงหนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท และประเมิน จี ดี พี ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะขยายตัวได้ถึง ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้ถูกมองว่าเป็นการกระตุ้นระยะสั้น แต่พรรคเพื่อไทยมองว่าเป็นการเริ่มต้นปูพื้นฐานที่แข็งแรงให้กับเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่ในปีต่อๆไปการลงทุนจากต่างประเทศจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้น เป็นที่มาของการเพิ่มรายได้ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ค่าแรง หกร้อย ใน สี่ ปี และเงินเดือนปริญญา สองหมื่นห้าพัน บาท ที่กำลังจะตามมา รัฐบาลทำเต็มที่ในทุกนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนในขณะเดียวกันเวลาที่คณะรัฐมนตรีลงพื้นที่ หรือสสลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนจะได้รับคำถามจากประชาชนว่าเมื่อไหร่จะได้ใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาท สำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต นโยบายดังกล่าวเป็นเหมือนความหวังของพี่น้องประชาชน เพื่อนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคบรรเทาปัญหาค่าครองชีพที่ไม่พอใช้ในครัวเรือน ทั้งนี้เงิน หนึ่งหมื่น บาทจะสามารถช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร พี่น้องทุกหมู่เหล่า เรื่องนี้ พี่น้องประชาชนต้องการให้รัฐบาลเร่งรัดการจ่ายเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทโดยเร็ว ยิ่งทำได้เร็วเท่าไหร่ก็จะเกิดผลกับประเทศมากเท่านั้น เพราะปัจจุบันกำลังซื้อในมือของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนั้นลำบากมาก เงินที่จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ตจะเกิดประโยชน์มหาศาลกับพี่น้องประชาชน สามารถนำไปใช้ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ สำหรับเม็ดเงินจำนวนกว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทจะถูกอัดฉีดเข้าระบบในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มั่นใจว่าจะสร้างประโยชน์มหาศาลประชาชน นอกจากนี้ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ภาคอุตสาหกรรมก็ได้ประโยชน์ โรงผลิตสินค้าจะผลิตสินค้ามากขึ้น แรงงานก็มีงานทำมากขึ้นตามไปด้วย ตามมาคือรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากเดิม นักวิชาการที่ออกมาโจมตีนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เพราะคนเหล่านี้อยู่ดีมีดีกินดี อยู่แล้วที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ เพราะคนเหล่านี้อยู่สบายแล้ว จึงไม่คิดถึงประชาชนที่กำลังลำบาก ดังนั้นรัฐบาลมีหน้าที่ทำให้ประชาชนมีความสุข นโยบายที่ออกมาจึงเป็นนโยบายที่ยึดประโยชน์ของประชาชนทั้งประเทศเป็นที่ตั้ง นโยบายดังกล่าวจะส่งผลต่อประเทศและประชาชนอย่างแน่นอน ก็เป็นคำยืนยันนะคะ ซึ่งพ่อแม่พี่น้องคนไทยก็รอนะคะสำหรับมาตรการนี้ตามที่แจ้งไปนะคะ จะเริ่มมีการเคาะมาตรการนะคะ ในปลายเดือนนี้นะคะ ในส่วนของการแจกเงินนะคะ ก็แน่นอนตามที่แจ้งไป ก็จะเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้กันแน่นอนนะคะ รอกันได้เลยนะคะ ยืนยันชัดเจนจากทางรัฐบาลเพื่อไทยนะคะ ว่าเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้รับกันแน่นอนทั่วประเทศ ตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะพ่อแม่พี่น้องคอยเกาะติดติดตามข่าวสารกันไว้ ซึ่งแน่นอนที่สุดนะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ